สาม สัญญาณที่บอกว่าคุณเป็นภาวะเบาหวานเริ่มต้น สาม อย่างที่ทำให้คุณป้องกันได้เริ่มตั้งแต่วันนี้ มากกว่า หนึ่ง ใน สาม ของผู้ใหญ่ในอเมริกาจำนวน เก้าสิบหก ล้านคน เป็นภาวะ pre-diabetic แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในนั้นน่ะเขาไม่รู้ตัวว่าเขาเป็น ถ้าคุณมีพลังงานที่ตก และอยากของหวานตลอดเวลา มีหน้าท้องที่ใหญ่ ถ้าผู้ชายเนี่ยมากกว่า สี่สิบ นิ้ว ผู้หญิงมากกว่า สามสิบห้า นิ้ว มีติ่งเนื้อ ตามมือเนี่ยเป็นข้อเริ่มดำละ มีจุดดำเป็นปื้นตามคอหรือว่าใต้จักแร้รู้สึกเสียวแปลบที่มือและก็ที่เท้า ข้อเท้าบวม พี ซี โอ เอส นี่คือสิ่งที่คุณทำได้ อันดับแรกเลยคือเลี่ยงมื้อเช้า เพราะเวลาที่คุณเลี่ยงมื้อเช้าอะค่ะ ร่างกายจะเผาผลาญไขมันมาเป็นพลังงาน ออกเดิน สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีหลังอาหารมื้อแรก เพิ่มไฟเบอร์ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กรัมต่อวัน จะทำให้อินซูลินทำงานได้ดีขึ้น เพราะมันจะไม่ได้เกิดเฉพาะคนอเมริกันแน่นอน แชร์ให้เพื่อนที่เริ่มมีอาการนะคะ